ครับนี่พบกับช่องทัดพากินนาเที่ยว เนื้อย่างครับมื้อนี้
มันจะกินเนาะเจ้าสิว่าแล้วเนาะ
โอ้ยบ่เฮ็ดหยังกินอย่างเดียวล่ะ
เอา ฟังซื้อผิดเขาเนี่ย
กับครอบครัวครับ
อ่ะ อืมไอ้ฮูว่าอาจจะเป็นส่วน
มาเลยครับ วันนี้ครับคำยังไง
อืมว่าไหม
นี่หัดเสียงหมา ในกล่องเลย
ฉีกน้ำเม็ดละค่ะ ว่าเพิ่นอยากกินน้ำบ่เฮือเอา เพิ่นให้เพิ่นกินอยู่
ย่างแล้วก่อนตัวนั้น
มาเลยครับกินเนื้อย่างกัน
เรื่องบ่ได้อัด มาสมเว้าอีสาน
เอาแม่นกุ้งไผนี่ทุกกัน
กุ้งละ
ให้อีแม่แน่น่ะ
แม่ได้แล้วก็เอาเอาเลย
ลวกอย่างเดียวแล้วทาง แค่นี้กินไว้
ลวกอย่างเดียวว่าซั่น
อะไรกิน
เพราะน้ำมันล้น
ลืมว่าทางนู้นมันบ่เที่ยง อุ้ยอ่ะ
ว่าเรื่องคำเดียว
อืม
นี่ครับคำใหญ่เลย
อืมจิ้มเขาเจ้าแซ่บดีเนาะ สูตรของไทยแล้วเนี่ย มันเขาเจ้าซื้อมา
เอาโทรศัพท์เครื่องมาใส่ให้
ไม่ทำแล้ว
นี่ใส่
ไปแล้วเดี๋ยวเขาเยี่ยมไม่ดังดัง โทรทัศน์
ห่อนห่อน
มันมากินแต่น้ำน้ำมันไหม
มันบ่เห็นเลย
เอาไปเมียนด้วยแต่ของนี้ เจ้ามาไปนี่นะ
เออ
เอาพ่อมากินแม่ ฉันละมาดอก
ห่วยกิน
แล้วกินข้าวอิ่มแล้ว
กินของอิ่มเหรอ
กินเขาอิ่มครับ
ก็บ่มักข้าวอีสาน
พ่อเห็นละคลิปให้หรือว่าพ่อจะมากินเอง
เออเสียคนมา
กินมัดมัดปะ
บ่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  ของไผนี่
อุ้ย
ขนาดย่าง
เอาผู้เดียวโตไปคือเหลือแต่หัว
จ้ะ
ไอ้เทียนน่ะ เบิ่งนั่นมีหัวบ่นั่น
เนาะ
กินรถหามกินรถพากันกิน
มีแต่หัวกับไส้
ใส่ถ้วยบักฟิล์มบักฟิล์มก็บ่มีถ้วย
ก็ซื้อแล้วแล้ว อีเด
เอากินน้ำกัน
โอ้
ถ้าเป็นโควิดเป็นน้ำกันสองคนนี่
ปีนแม่นี่ตัวนี้คือบ่ปีน ฮะ
มันมันบ่กินลูกชิ้นนี้ได้นานแค่
ก็เอาถ้วยมาน่ะ แบ่งกันกิน
นี่นะ
นี่เดี๋ยวน้ำจิ้มตัว
อืม กิน เดี๋ยวมึงบอก
เป็นโควิดน้ำหมกฟิล์ม
อืมพี่ผักแม่ถ้าเราเบิดอยู่ผัก
เอาใส่แม่
เอาจังว่าบ้านเฮาบ่มีดอกมา
พัก
นี่ครับ
โลดเออ
ทำยังไงเลย
ใส่ก่อน
บ้านเฮาบ่มีดอกกินแม่มโลด
อืม
อืม
จะวางซะ
มาแล้วบ้านเฮามันฮ้อนตายไปแล้วเนี่ยแต่คนก็สิตายแล้วเนี่ยฮ้อน
อย่าห่าอย่าห่า
มาบ่ได้ก็พอสามชั่วโมง
เป็นกระตายแล้วล่ะขึ้นยังไง
มาได้
เกิดมาตายเท่เดียว
ถ้าพ่อแม่นบ่มีโรคประจำ
เขาบ่ตาย
ออก
ตัวก็
เลย
ไปไหนนี่กูเอง
บ่ตายได้นายพวกที่มีโรคประจำตัวคือพวกสูงอายุแล้ว
จะไปขึ้นหลายปวด
พวกเบาหวาน
มีแต่เก็บสิบ
ประสาท
มีแต่เก็บสิบ
อืม
ขึ้นหลายปวดประสาทที่สุด
ปวดประสาทอีหลี กังวลแบบเบิดเลยไหม
เอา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 ไว้โดนๆเอาอะไรเขาก็ใส่บ่
พาลูกไปกับฟ้าวให้มันมาล้างมือ
ถ้าเจ้าเห็นให้มันสุกแบบนี้
บ่
เอาเจลไปพร้อมไหม
มันแม่นบ่ล่ะ
กังวลหยังคือจังเจ็บจังปวดคือความเบาๆนี่กังวลคักบ่ข่อยว่าหั่น
เอาเฮียสวยๆนะเซียน
ตอนมื้อที่แรกนี่
ถ้าเจ้าเห็นให้มันสุกแบบนี้ถ้าเจ้าหนึ่งมาล่ะ
เอออันลูกแน่ๆเนี่ย
เอา
เอา
กิน เอาอีนี่พาลูกไป
เขาก็อุ่นก่อนแน่นายจักมันสิถืออีหยังแน่
พาลูกไปใส่ที่นั่นมาแต่นี่
เนี่ย
อันจักอันเวลาเขาอัน
หากก็อุ่นอยู่เลยล่ะ
เวลาเขาเปิดให้เฮานั่นจักสิมีแมงวันแมงเบิ้นเนาะแม่นบ่เฮาก็ต้องเอาฮ้อนๆไว้
เดี๋ยวเราก็กาเสื้อด้วยเดี๋ยวนี้
มันอยู่ข้างหนทางครับ ควรโหลด
จักสิมีหยังแน่ล่ะเออเขาถึงบ่อยากให้ไปกินร้านแต่เขาอยากให้เฮ็ดเองเนาะแม่ปรุงเองเฮ็ดเอง
มาเลยครับ
เอานี่ทางนี่บ่เอาวุ้นเส้นบ่ทางนี่
อืมบ่มัก
เอา เอาอีพ่อบ่กินเลยบ่แม่ เอาเพิ่นอิ่มแล้ว
เอามันก็มากินเนาะ
เขากินแหละเจ้ารู้
ฮ้อน เอาได้เลยได้นายบุญเกินมา
ลวกอย่างเดียวแล้วท่าน
ชัดมาก มันบ่ได้อรรถรส
อาเซียนมากินอันโคตรขอดแหม่
อุ้ยนางเฮ็ดกินบ่เป็นเออ
ลองเบิง อุ้ยหนักกันยัดใส่ปากยำยำอื่น
เอา
เงี้ยนั่นเขาซื้อยักโลเงี้ยนั่น
รสเดียว
เขาก็จะได้เลยเนาะ มันจะเล็กหน่อย
ของเขาจักโล
สองโล
สองโล
ยืมกันเนาะ
ให้โยมมันได้สิกิน
เราเบิกเงินมา
หืมเขาบอกว่าแล้ว
อืมมันคือแต่เก่า
เขาสั่นแล้วบ่กล้าซื้อหรอก ร้านของใดเราก็ให้ได้ให้เนาะเห็นบ่ บักหา
เดี๋ยว
บักหาออดหนึ่งแบ่งยี่
มึงเรียนบ่เอา
ถอน เอา
เงินเหรียญเศร้าบาทอยู่แต่บอก
มาแล้วบ่ล่ะ
เออใส่ ผู้กล้าใจ
มาแม่ เอาไปบ่สิ
บ่ไม่อิ่มเลยเด้
ไอ้เดียวนี่
ไม่กินข้าวอิ่มล่ะเอาไปไหนเอาใส่ไปไหน
มาอีพ่อ
น่าเอาแก้วใส่น้ำแข็งให้น้อง
พอมาแต่เด็ก
ไปกับตาหนู ตาหนูไปไหนนะ
เรียม
เดี๋ยว หนูกินไหมลูก ฮะ
กินยังแล้ว
เอากินลูกชิ้นอันนี้มันกินอยู่ได้นาย
โอ้ยขี้เกียจจังฮะ
ลูกชิ้นอันนี้ให้น้องเร็ว
นี่เด้
มันมี
เอา
มันจะไปเบิ้งเต้บอกอ๋อแต่อันพ่อใหญ่หนูไปใช้ เอามันจะบ่เผ็ดบ่ลูกชิ้นอันเนี้ย โอ้ยฮ้อน มันจะดูเต้เดี๋ยวลูกเอาดูเต้แล้ว แม่เปิดพัดลมให้
บ้านเล่นบ้าทางไหนซุมื้อนี้
บ่มี
อืมเป็นหรอ
แม่น
แต่ทีมมีผู้สาวเฮ้ยแต่ทีมมีผู้บ่าว
<laughs> มีผู้สาว ไออยากเห็นหน้าผู้ผู้สาวไอเอบ่
เอาเอาเอาไปเอาเอา เนื้อห้อง
อืม
นี่เด็กผู้สาวไอเอ
โดนแล้วเขาก็บ่ค่อยมักนี่นาย
สิบนาทีก็พอ
เอาไปเนี่ย แต่คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
อันยั่วแม่
ไม่อิ่มหรอฮะ
เก้าสิบกี่ร้อยแล้ว
เปิด เก้าสิบแล้วอ่ะ
คือคือมันสิดัง
ต้องหาคิดไอเดียแปลกๆเป็นบ่คือหมู่
ไปถ่ายใช้บ่ได้อีกแล้ว
เนาะ
หัว
อ่อนไป
นี่ลวกมาให้น้องทั้งสองอันเด้อแม่เสียก่อนนะ
ทางที่บ่มีน้ำเลยเด้
บ่
เอา
เจ้าบ่
กลางมันเหรอ เอาน้ำลงไหมมันนี่ โอ้ย
อื้อหือ
ตอนกูไม่ถามเองแท้
เนาะ ไงบ่เอาผักบ่ ไงผักบ่ได้เขาจะเอามากินผักตัวนี้ทั้งนี้
เกี่ยว
เอาเจียวมากินกินอิ่มละ
อืม
มากูนี้
มันห่อไปเหรอ
เอาอีว่าเขาเอียนั่น
ไอ้หมูปิ้ง
มันก็ถือกันไว้หมูปิ้งเลย
ให้แม่พันเนี่ยฝ่าฝ่า
ผู้ใดอีมือปุ่น
อีไหนแม่อีตัวสีอย่างมนๆจักหน่อย
ที่มันที่อัน เกี่ยวกับเย่เบี้ยมาฝากกันไหม
มายายรถเนี่ย
เอาบ่
อืม
แต่เด็กมันเรียน
ผู้ใดเอาไป
มันมาอีเวนมันแต่ขาอีแต่อีเวนมาอยู่น้ำเฮาหมดแหละ อีเวนเอาใส่รถมานำบัดนี้กูเลยอีเวนกูขึ้นเมีย กูเลยเอาใส่ อีตอนเมียขึ้นเมีย ไว้ไอ้ลงรถแล้วมันก็แล่นไปโดมเบิ่งเฮียนมันบัดนี้บัดยามกูมามันก็แล่นลงก้นกูมาคือเก่าได้เดี๋ยวมาอยู่น้ำ
จำทางได้ มันไปอยู่น้ำไผ่ใส่แม่ใส่อีหมูปิ้ง
เอ้าก็อยู่น้ำเฮานี่แหละลูกมันเบิดแหละน้ำมันนี่
อ๋อมันเป็น อืม มาตัวเดียว
ที่มันเอาหลายกว่า
อืม
เนี่ย อืม เนี่ย
แม่เอาบ่ เอาเนื้อมาลง
หมดแล้วนะ
อืม
เบิดกระเซ้าแค่นั้นแหละ
ไม่เศร้า ทีมนี้ทีมซดน้ำ
แล่นน้ำกลนกูมาหอดหอดชื่อวัดก็แห้งแต่มันยังแล่นน้ำกลนมาอยู่ เดี๋ยวขึ้นมาน้ำ ลูกยายแก้ว ไก่บ้านก็ยี่สิบตัว ถ้ากำปั้นกำปั้นเนี่ยมันกินเบิด
นะครับคำสุดท้าย
ไก่อยู่น้ำเราของมันกินให้เรียบ มันไหนมามันมา
เด็กไงแต่เพื่อเกิดตัวมา
เนี่ย
มันมาน้ำมัน
หา
จำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
กินหอดไก่ไม่ไก่
subscribe สวัสดีครับ